ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าแบตตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Mizuno นะฮะ เป็น Mizuno wave Fang SS2 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 2 แล้วนะครับของซีรีส์ SS นะฮะ ก็มีวัสดุบางอย่างและลวดลายที่เปลี่ยนไปนะครับผม วันนี้เราเอาสีเทาดำนะครับ สี นี้ก็นิยมมากนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ นักกีฬาเขาใส่เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามารีวิวสีนี้กันเลยดีกว่า ตัวรองเท้าเนี่ยนะฮะ ตัวนี้เป็นสีใหม่ Mizuno เลยนะ ไม่ เท่าที่ขายมาเนี่ย จะขายดำเลยนะครับ ไม่มีโทนนี้ ไม่มีโทนเทา นะฮะ โทนตัดสีเขียวสะท้อนแสงนี้ไม่มีนะครับ ก็ นะครับ ดูข้างเท้าด้านนอกก่อนเลยแล้วกันเนาะ ข้างเท้าด้านนอกเนี่ยเป็นหนังนะฮะ แล้วก็เป็นลวดลายเนี่ยเป็น PU นะครับ ซึ่งปั๊มบนเป็นหนังบางๆนะครับ ก็ มันจะเล่นแสงได้ดีนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นรูระบายอากาศเย็บด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการพลิกด้านข้างนะฮะ อย่างที่มีในฝั่ง SS ในรุ่นแรกนะครับ ลวดลายเนี่ยต่างกันแน่นอนนะครับ ต่างกันนะฮะ นี่ ต่างกันยังไงก็ไปดูคลิป ของผมนะครับ เป็นฝั่ง SS เนี่ย มีอยู่นะครับ ก็ลองเทียบกันดูเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ พื้นอะไรเหมือนเดิมนะฮะ พื้นเหมือนเดิม แตกต่างกันที่ลวดลายนะครับวัสดุบางตัว ตรงส้นเท้านี่ก็ต่างเลยนะครับ คือมีโลโก้ Wave Fang นะฮะ แล้วก็เป็นโลโก้แบบนี้นะครับ โลโก้ Mizuno นะฮะ ข้างเท้าด้านในนะครับ นี่ ข้างเท้าด้านในเนี่ย ตรงนี้ไม่ค่อยต่างนะ ตรงนี้ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ นะครับ มาวัสดุที่ต่างก็คือตรงวัสดุที่เราใช้ลากเท้ากันเนี่ยฮะ เมื่อก่อนเนี่ย ทั้ง Fang Pro และ Fang SS นะครับนะ ตรงเนี้ยมันจะ หยาบกว่านี้นะครับ หยาบและแข็งกว่านี้นะฮะ ซึ่ง ตัวเนี้ย Fang SS2 เนี่ยนะครับ จะทำตัวนี้นิ่มขึ้นนะครับ มันจะเหมือน เป็น แผ่นยางบางๆนะฮะ แผ่นยางบางๆนะครับ แล้วก็มีลวดลายผิวมันนะฮะ เวลาเราใช้สำหรับลากเท้านะครับสำหรับลากเท้า ซึ่ง มันจะต่างกับ AS1 ก็คือ ตรงนี้มันจะนิ่มกว่า นะครับ ตรงนี้มันจะนิ่มกว่า เวลาเราเหยียบหรืองอเท้าเนี่ย มันจะนุ่มสบายเท้ากว่า นะครับ แต่ข้อเสียของมัน ที่ต่างจาก AS1 ก็คือ ตรงนี้มันจะมีความคงทนน้อยกว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักแต่เพิ่มเติมคือ มันนิ่มกว่าแน่ๆนะครับสำหรับคนที่ ใส่แล้วรู้สึกเอ้ยเจ็บตรงนิ้วโป้งเนี่ยครับมันจะลดอาการตรงนั้นลงได้เยอะมากนะฮะซึ่งมันนิ่มขึ้นมากนะฮะนิ่มขึ้นมากนะครับตรงนี้ก็เป็นหนังนะฮะ หนังสีเทานะครับ รุ่นนี้เป็นหน้ากว้าง 3E นะครับหน้ากว้าง 3E ตรงลิ้นรองเท้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยครับนี่สตัดด้วยสี เหลืองสะท้อนแสงนะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่งงว่าทำไมมิซูโน่มันมีหูตรงนี้ด้วยนะครับผมร้อยเชือกให้ดูเลยนะครับร้อยแบบนี้นะฮะ ก็เนี่ยครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ พอเราร้อยเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วนะครับคือให้เราร้อยหูเนี้ย มาทำเป็นโบตรงนี้นะครับเป็นหูเป็นห่วงตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะทำเป็นห่วงตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาอีกฝั่งเนี่ย คล้องไขว้กันนะครับแล้วเวลามัดเนี่ยดึง นะครับมันจะเกิดความตึงนะครับความตึงและล็อกข้อเท้าได้ดีมากนะฮะ สำหรับคนที่ไม่ทราบว่าเขามีไว้ทำไมบางคนผูกแค่นี้นะครับเพราะว่าผูกลึกมันดันข้อเท้าแต่อย่างนี้ผูกอย่างนี้ไม่ดันนะฮะมันจะเลื่อนมา จากที่ผูกตรงนี้มันก็จะเป็นผูกตรงนี้แทนนะครับ นี่ประโยชน์ของหูรองเท้ามันล็อกข้อเท้าดีมากๆนะฮะ ก็ ตัวนี้เป็นหน้ากว้าง 3E นะแต่ว่า รุ่น SS เนี่ย เขาก็จะมี ตัวหน้ากว้าง 4E มาเสมอนะครับมีตัวหนึ่งนะครับ 4E แล้วก็จะมีตัวหุ้มข้อมาตัวหนึ่งนะครับเป็นขาวฟ้านะ แต่ดูในอัลบั้มในเพจได้นะครับ ถ้า 4E ก็จะเป็นสีนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยรีวิวกันสีนี้นะครับเนี่ย Super White นะครับ Super White นะฮะ ก็วันนี้เรารีวิวสีเทา ดำไปก่อนนะครับผม ก็ใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะฮะ ที่ร้าน Fielder Sport Equipment from Japan นะครับวันนี้ เราก็ขอจบการรีวิว Mizuno wave Fang SS2 นะครับ Japan นะฮะสี เทาดำนะครับสีเทาดำนะฮะ ก็จะมีคู่มือ ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนี้มาให้นะครับ ถ้าผมไม่ลืมใส่มานะ <laughs> ถ้าผมไม่ลืมหยิบมานะ ก็จะ ใส่ไปให้ลูกค้าด้วยนะครับผม ก็ ขอจบการรีวิวนะครับตัวของญี่ปุ่นนะฮะ Wave Fang SS2 นะครับสีเทาดำนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ